ถ้าไม่มีความรู้อะไรเลย จะปฏิบัติอะไร และจะปฏิบัติได้ไหมเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของความเข้าใจพระธรรมนะคะ
ก็ไม่ได้ ไม่ได้เลยค่ะ
ซึ่งจะต้องเข้าใจตามลำดับ ว่าขณะนี้เป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นปฏิปัติธรรมะเนี่ยก็ต้องเกี่ยวกับธรรมะเมื่อไหร่คะ ก็ต้องเดี๋ยวนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มีจริงๆเป็นธรรมะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจปริยัติ การศึกษาต้องตามลำดับ ถ้าไม่มีการฟังคำของพระพุทธเจ้าให้เข้าใจ ปัญญาไม่เกิด ปฏิบัติไม่ได้ อันนี้สำคัญที่สุดนะคะ เพราะเหตุว่าไม่มีเราทุกคำต้องสอดคล้องกันหมด ไม่มีเราแต่มีธรรมะแน่นอน และถ้าไม่มีความรู้ความเข้าใจถูกต้อง และจะปฏิบัติ อะไรปฏิบัติ และปฏิบัติทำไม ก็ไม่ใช่ความเข้าใจที่จะเข้าใจว่าธรรมะทั้งหลายมีจริงๆ แต่ว่าไม่ใช่เรา และก็ไม่เป็นเราด้วย เพราะฉะนั้นต้องมีปริยัติก่อนนะคะแล้วก็ความเข้าใจปริยัตินั่นแหละ สามารถที่จะถึงเฉพาะลักษณะของสภาพธรรมะเดี๋ยวนี้ ซึ่งเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดที่กำลังมี เพราะว่าขณะนี้มีหลายอย่างมากนะคะ เพราะฉะนั้นจะปฏิบัติอะไร ก็ต้องรู้ว่าถ้าไม่มีปัญญา และปฏิบัติก็ไม่รู้ว่าอะไร ก็เข้าใจว่าทำ ก็เลยไปทำ ทำอะไรคะ เห็นไหมคะ
ก็
และทำนะใคร
ทำด้วยความไม่รู้ส่วนใหญ่ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจให้ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่ว่ามีใครจะปฏิบัติ แต่ต้องเข้าใจว่าธรรมะเนี่ยค่ะมีจริงๆ ธรรมะที่ไม่สามารถที่จะเข้าใจอะไรได้เลย ทั้งๆที่กำลังปรากฏ มีไหม เห็นไหมคะ เดี๋ยวนี้เอง เพราะฉะนั้นถ้ามีคนบอกว่าเอาไปปฏิบัติ ก็เดี๋ยวนี้มีธรรมะที่ไม่เข้าใจ แล้วจะไปปฏิบัติอะไร ต้องเป็นคนที่ตรง และก็เห็นความลึกซึ้งอย่างยิ่งของพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงว่าเป็นความจริงทุกกาลสมัย สิ่งที่มีจริงเดี๋ยวนี้ต้องเกิด เกิดระดับเร็วสุดที่จะประมาณได้ เพราะฉะนั้นจะถึงอะไร ก็ถึงสิ่งที่กำลังปรากฏเพราะเกิดแล้ว ไม่ต้องไปคำนึง เพราะเหตุว่ายังไม่สามารถประจักษ์การเกิดและดับ แต่รู้ว่าสิ่งนี้มีจริงๆที่จะต้องเข้าใจถูก ที่จะต้องรู้ความจริงในขั้นฟังก่อน จึงสามารถที่จะถึงเฉพาะลักษณะของสภาพธรรมะที่ได้เข้าใจแล้วนะคะว่าแต่ละหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรา ไม่มีเรา เพื่อรู้ถูกยิ่งกว่านั้นว่าแต่ละหนึ่งคือแต่ละหนึ่งนั่นคืออย่างไร ทุกคำนะคะไม่ผิดนะคะ แต่ต้องตรง แต่ละหนึ่งเดี๋ยวนี้มีไหม แต่ละหนึ่งเดี๋ยวนี้คืออะไร และจะดูรู้ได้อย่างไรว่าเป็นหนึ่งอะไร ถ้าไม่ถึงเฉพาะลักษณะนั้นเพียงทีละหนึ่งก็ไม่สามารถจะรู้ได้ก็ปนกัน ก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไร เพราะไม่มีปัญญาที่จะเข้าใจ ไม่ง่ายอย่างที่พูดนะคะ ไม่ง่ายอย่างที่ไม่รู้อะไรเลย ไม่ง่ายอย่างที่จะเข้าใจว่าเราปฏิบัติหรือเราทำได้ แต่ทำอะไรก็ไม่รู้ และพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะสอนให้ทำอะไรไม่รู้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคำต้องเข้าใจคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ใช่ใครจะนึกเอาเอง และบอกว่านี่เป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะท่านอาจารย์คะถึงแม้ พระ ในพระไตรปิฎกหน้าแรกๆเนี่ยนะคะท่านก็ยังกล่าวถึงว่า คือความเข้าใจธรรมะเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าเราจะคิดเดาเอาเองหรือว่าใช้การตรึกแล้วจะเข้าใจอย่างเงี้ยค่ะคือต้องเป็นการศึกษาแล้วก็เข้าใจด้วยปัญญา ท่านอาจารย์คะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะก็ เรียนแล้วก็คิดเยอะอะค่ะ
ค่ะ เรียนแล้วเข้าใจหรือเปล่า เท่านั้นแหละ จะบอกว่าเรียนมาหลายปี ไม่สำคัญเลยนะคะ เข้าใจหรือเปล่า แล้วก็เข้าใจอะไร
ค่ะขออนุญาตอีกนิดนะคะท่านอาจารย์คะก็คือจะมี มีคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะบ่อยๆเนืองๆว่าเอ๊ะ การที่จะพิจารณาธรรมะกับนะคะ การจดจ้องเนี่ยค่ะท่านอาจารย์ซึ่งมันก็มีทั้ง คือจะมีความต่างกันยังไงซึ่งให้ผู้ที่ เริ่มศึกษาได้เข้าใจว่าขณะใดเนี่ยนะคะที่ เริ่มใส่ใจสนใจโดยเป็นโลภะนะคะหรือผิดทางแล้วนะคะหรือขณะใดนี่นะคะที่เป็นการไตร่ตรองโดยความเป็นความเข้าใจจริงๆอะค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้มีไหม
มีอะไรคะท่านอาจารย์
ก็ไตร่ตรองไม่ใช่เหรอ พิจารณาไม่ใช่เหรอ พูดถึงอะไรก็สิ่งนั้นแหละที่เราพูดถึงเนี่ย เดี๋ยวนี้มีไหม
มีค่ะ
แล้วไม่รู้จักใช่ไหม
คือสำหรับบางท่านนะคะไม่เข้าใจอะค่ะ
ค่ะ แล้วก็จะถาม แต่ว่าทั้งที่สิ่งนั้นมี ก็ต้องเข้าใจตั้งแต่ต้นว่าไม่มีเรา ไม่ใช่เราจะทำ หรือเราจะไตร่ตรอง หรือเราจะพิจารณา แต่ทั้งหมดไม่ว่าจะพิจารณาไตร่ตรอง หรือไม่พิจารณาไม่ไตร่ตรอง มีจริงๆเป็นแต่ละหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมะไม่ใช่เรา จุดประสงค์อยู่ที่ให้เข้าใจความจริงนะคะ ว่าไม่มีเรา แล้วก็ไม่ใช่เรา สิ่งที่มีแต่ละหนึ่ง ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนั้น แล้วก็หมดไป ไม่ปะปนกันเลย ต้องฟังและไตร่ตรองว่าจริงหรือเปล่า ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อ พูดถึงอะไร กำลังพูดถึงสิ่งที่ไม่มีแล้วจะเข้าใจหรือ แต่พูดถึงสิ่งที่มีขณะนี้ให้เข้าใจถูกต้องว่าไม่ใช่เราแล้วเป็นอะไร แทนที่จะพิจารณายังไง ไตร่ตรองยังไง เพื่อที่ว่าจะเป็นเราพิจารณาแล้วก็ไตร่ตรองต่อไป ก็ไม่ใช่ความเข้าใจที่ถูกต้อง เรียนเพื่อเป็นเราก็ไม่ถูกต้อง
ขอความขอความกรุณาท่านอาจารย์ช่วยขยาย คำว่าถึงเฉพาะลักษณะของธรรมะแต่ละหนึ่งในขณะนี้
ค่ะ เดี๋ยวนี้มีธรรมะไหมคะ
มีครับผม
กี่หนึ่ง
เห็น หนึ่ง
หนึ่ง
คิดหนึ่ง
ค่ะเพราะฉะนั้นถึงเฉพาะหนึ่ง
ได้ยินหนึ่ง
ถึงเฉพาะอะไร
ครับผมถึงเฉพาะการเกิดดับแต่ละหนึ่ง
ยังไม่เกิดดับหรอกค่ะ เพียงแค่จะรู้ว่าอะไรเป็นหนึ่งที่จะต้องรู้ ถ้าไม่ฟังเลยเนี่ย
ได้ยิน เห็นได้ยินแต่ละหนึ่ง
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น เห็นไม่ใช่เรา
ทำไมไม่ใช่เราครับ
ค่ะ ทำเห็นสิคะ
ทำทำไม่ได้แต่ก็ปรากฏ
ก็จะเป็นเราเหรอ
ไม่เป็นครับ
ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เกิดตามเหตุตามปัจจัย กำลังพูดอย่างนี้ก็มีเห็น
ครับผม
ค่ะ ที่พูดก็ไม่ใช่เห็น
ถูกต้องครับ
ที่พูดก็ต้องคิด คิดก็ต้องเกิด
ครับผม
ไปทำให้คิดเกิดหรือว่าคิดเกิด คิดตามเหตุตามปัจจัยเลือกไม่ได้
ครับผม นี่คือ
แล้วรู้หรือเปล่า
นี่ ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ก็ฟังตั้งแต่ขั้นปริยัติจนรอบรู้จึงจะถึงเฉพาะได้ เพราะเข้าใจสิ่งนั้นจึงสามารถถึงเฉพาะสิ่งนั้นได้ มิฉะนั้นแล้วไม่รู้ว่ามีอะไร บอกว่ามีเห็น และจะถึงเฉพาะเห็น ถึงยังไงอะไรถึง เห็นไหมคะ แต่ขณะที่มีเห็นเนี่ยไม่มีคิด
ถูกต้องครับ
ไม่มีได้ยิน
ใช่ครับ
ถึงแต่ละหนึ่ง ต้องมีความเข้าใจว่าถึงอะไร
ถึง
ไม่ใช่จะอยากถึงหนึ่ง ทีละหนึ่ง
ท่านอาจารย์ครับขอความกรุณาถึงอะไรครับอาจารย์ครับ
ถึงเห็นที่กำลังเห็นเพราะรู้ว่า เห็นมีจริงเพราะเกิดขึ้นไม่ใช่เรา ให้เห็นความจริงถึงเห็นเพื่อที่จะรู้ความจริงของเห็น เพื่อที่จะเริ่มเข้าใจถูกว่าไม่มีเรา แต่ไม่สามารถจะบังคับให้ถึงเห็นได้ ทุกอย่างที่จะเกิดต้องมีปัจจัยที่จะทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเป็นสิ่งนั้นไม่เป็นสิ่งอื่น แลกเปลี่ยนเหตุปัจจัยไม่ได้เลย ถ้าไม่โกรธ ให้โกรธเกิดได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
แต่มีเหตุที่จะให้โกรธ ไม่โกรธได้ไหม
ก็ ไม่ได้ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นโกรธมีจริง ถึงเฉพาะโกรธตามความเป็นจริงว่าโกรธไม่ใช่เรา เป็นสภาพธรรมะที่มีลักษณะต่างกับหนึ่งอื่นๆ แต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่ง
เขาแยกการเรียนถามว่าคิดหรือเข้าใจครับท่านอาจารย์ครับคิดคิดตามที่ท่านอาจารย์ว่าหรือว่าเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูด
คิดด้วยความไม่รู้ก็มี
ครับผม
คิดด้วยความเข้าใจก็มี
ครับ
คิดด้วยความไม่เข้าใจก็มี
มีความต่างกันยังไงครับในการคิด
ค่ะ คิดเป็นคิด
ใช่ครับ
เข้าใจเป็นธรรมะ
ใช่ครับ
ซึ่งต้องมีเหตุปัจจัยที่จะทำให้เกิดเข้าใจ ไม่ใช่จะเกิดเองได้ตามใจชอบ
ครับผม
ถ้าไม่ได้ฟังพระธรรมเลยเนี่ย จะเข้าใจไหม ว่าสิ่งที่มีจริงคือเดี๋ยวนี้ที่ไม่ใช่เราหรือไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยทั้งสิ้น
ฉะนั้นการฟังพระธรรมก็คือพื้นฐานที่จะเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูดถึงว่าแต่ละหนึ่งเป็นธรรมะในขณะนี้
ในความจริงถูกไหม
ในความจริง ถูกครับ
ค่ะและรู้หรือยัง
ครับท่านอาจารย์ครับ
รู้หรือยัง
ยังไม่รู้ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องฟังจนกว่าจะมีความเข้าใจที่มั่นคง รอบรู้ในแต่ละคำ เช่นเห็นเนี่ยเป็นเห็นไม่ใช่สิ่งที่ปรากฏให้เห็นและเห็นก็ไม่ใช่ได้ยินไม่ใช่คิดด้วย เพราะฉะนั้นถ้าจะถึงเฉพาะเห็นจะไม่มีสิ่งอื่นในขณะนั้น
ครับผม ทั้งวันก็เป็นอย่างนี้ ทั้งวันก็เป็นอย่างนี้
ตลอดหมดตั้งแต่เกิดจนตายไม่มีเราคำใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเปลี่ยนไม่ได้เลยเพราะตรัสรู้อริยสัจจะ ความจริง เปลี่ยนความจริงไม่ได้ ความจริงเป็นความจริงถึงที่สุด โดยประการทั้งปวงให้เข้าใจถูกต้องว่า ไม่ใช่เราแน่นอน แม้ในขั้นการฟัง
ไม่ใช่เราแล้วก็ไม่ใช่สิ่งอื่นไม่ใช่บุคคลอื่นทั้งหมด
ทั้งหมดค่ะ เกิดแล้วก็ดับเร็วสุดที่จะประมาณได้จึงลวงให้เห็นว่าเป็นสิ่งหนึ่งเพราะการเกิดดับไม่ปรากฏ สืบต่อเร็วขนาดนั้นนะคะ
แต่ถูกปกปิดอยู่ตลอดเวลาด้วยความ
ถ้าไม่มีการตรัสรู้ไม่มีการทรงแสดงธรรมะจะไม่มีใครรู้แน่นอน
ครับผม นี่คือทางที่จะทำให้เกิดความเข้าใจถูกความเห็นถูก
เพราะฉะนั้นจะเข้าใจว่าสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายความถึงอะไร แล้วก็การถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งคืออะไร
คืออย่างที่ท่านอาจารย์
และจะพึงได้อย่างไร
แสดง
ค่ะ ไม่ใช่พูดใช่ไหมคะขอถึงแล้วไม่รู้เรื่องไม่ฟังไม่ไตร่ตรองเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ตามเท่าที่ปรากฏโดยปกติขอถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่งก็พูดแต่จิตก็ไม่ได้ ไม่ได้มีความรู้ความเข้าใจตามที่ท่านอาจารย์พูดถึง อย่างนี้ก็เฉพาะ พูดเฉยๆแต่ว่าสภาพธรรมไม่ได้ปรากฏ ก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร
ค่ะเพราะฉะนั้นฟังเพื่ออะไรคะ
เข้าใจครับผม
เท่านั้น แต่เข้าใจหรือไม่เข้าใจใครรู้
ไม่มีใครรู้ครับเรารู้เอง
ค่ะต้องผู้นั้นแหละเป็นผู้ที่รู้ แต่ว่าถ้าไม่เข้าใจนะคะอาจจะสำคัญผิดว่ารู้แล้วก็ได้ คนที่ไม่รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ฟังคำของพระองค์ และกล่าวว่าพระองค์เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าถามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างไรเขาจะตอบว่ายังไง
ไม่ทราบเห็นเขาพา นับถือ พาพูดเช่นนั้นก็พูดตามเขาแม้ พูดถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นต้น
เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ตรงไงคะสัจจะบารมี ตรงต่อความเป็นจริง รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่า
ดูดูเหมือนว่าผมขออนุญาตท่านอาจารย์กลับเรียนถามว่าดูเหมือนว่า ไม่มี อย่างใดอื่นนอกจากการฟังเป็นเบื้องต้นที่จะให้เกิดความเข้าใจ
ค่ะ
สภาพธรรม
จึงจะรู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับผม มีคนถามบ่อยว่าต้องเริ่มต้นอย่างไรก็คือต้องเริ่มต้นจากการฟังพระธรรม ตามที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงเมื่อกี้นี้ว่าถ้าไม่ฟังก็คือจำตามเข้ามาเขาพาถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นที่พึ่งก็เป็นที่พึ่งตามเขา
ค่ะและไม่ใช่ฟังเท่านั้นนะพิจารณาไตร่ตรองเข้าใจ ตามความเป็นจริงของคำที่ได้ฟัง
ฟังเรื่องของสภาพธรรมะที่มีในชีวิตประจำวันเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นรูป จิตและเจตสิก เพราะว่า ทั้งรูปจิตและเจตสิกก็ มีจริงๆในชีวิตประจำวันแต่ว่า ด้วย สภาพธรรมะก็เกิดขึ้นแต่ว่าก็ผ่านไปครับท่านอาจารย์ไม่ได้ ไม่ได้รู้ว่าเป็นธรรมะแต่ละหนึ่งแต่ละหนึ่งเลยเพราะว่าทุกอย่างก็ทั้งรูปธรรมและนามธรรมก็รวมกัน แล้วก็เป็นเรื่องราวของสัตว์บุคคลตัวตนแล้วก็ ผ่านไปในหนึ่งวันสองวันสามวันอาทิตย์หนึ่งปีหนึ่ง ก็ผ่านไปโดยไม่ได้ที่จะ รู้ตามความเป็นจริงครับท่านอาจารย์ การศึกษาที่ ก็มีหลายท่านที่ ฟัง ก็อาจจะถามมาว่า ฟังเรื่องจิตเรื่องเจตสิกเรื่องรูปเนี่ยครับ แล้วในชีวิตประจำวันเนี่ยครับ ก็ต้องมีจิต แต่การฟังที่จะค่อยๆเข้าใจสภาพธรรมะที่เป็นจิตจริงๆเนี่ยจะเข้าใจได้อย่างไรครับท่านอาจารย์
ค่ะก็ต้อง เข้าใจมั่นคงแน่นอนว่าจิตคืออะไร
เขาก็บอกว่าจิตเนี่ยจากการ
เอาไม่เอาเข้าก็ได้ค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
จาก ความเป็นจริงก็คือจิตเป็นธาตุรู้เป็นอาการรู้เป็นสภาพรู้ครับท่านอาจารย์
เดี๋ยวนี้มีไหม
เดี๋ยวนี้มีครับ
ก็ไม่รู้
ครับ
จึงต้องฟังคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนค่อยๆเข้าใจขึ้น
ดังนั้นการพิจารณาสภาพรู้เนี่ยครับที่มีเป็นปกติในชีวิตประจำวันเนี่ยครับ เห็นขณะนี้ก็ต้องมีจิตที่รู้ในสิ่งที่ปรากฏ แต่สิ่งที่ปรากฏ ไม่ใช่เห็น จากการฟังอย่างนี้ครับท่านอาจารย์ก็พิจารณา ก็สามารถที่จะทำให้บุคคลนั้นเนี่ยค่อยๆเข้าใจเห็นจริงๆว่าเห็น กับสิ่งที่ปรากฏให้เห็น
ค่ะ เพราะฉะนั้นเข้าใจมีจริงๆแต่ไม่ใช่เรา
ครับ
สำคัญที่สุดคือไม่ใช่เรา ไม่ใช่มีไม่มีไม่ใช่ไม่จริงมีจริงเกิดแล้วดับแล้วไม่ใช่เรา
คืออันนี้เป็นสิ่งที่ละเอียดลึกซึ้งลงไปอีกว่าแม้กระทั่งฟังว่าเห็นเนี่ยกับสิ่งที่ปรากฏเนี่ย ไม่ใช่สิ่งเดียวกันแต่ก็ยังเป็นตัวเราที่ยังรู้สึกว่าเราเห็น
ค่ะ
เราพิจารณาครับท่านอาจารย์
เพราะฉะนั้นประมาทแต่ละคำไม่ได้เลยค่ะไม่ใช่เราจะไปทำให้รู้มากกว่าที่เคยได้ยิน และเวลาฟังแล้วก็ต้องรู้ว่าเข้าใจแค่นี้ ยังไม่ถึงการเข้าใจโดยประจักษ์แจ้งแต่ถ้าไม่มีความเข้าใจอย่างนี้จะประจักษ์แจ้งอะไรเดี๋ยวนี้ก็มีแข็ง ความรู้แข็งมีไหมเดี๋ยวนี้ก็มีเห็นรู้เห็นหรือเปล่าและจะไปประจักษ์แจ้งเห็นได้ยังไงถ้าไม่รู้ ตั้งแต่ขั้นฟัง
กราบท่านอาจารย์ครับเพราะเหตุว่า สภาพธรรมะที่เกิด แต่ละอย่างเนี่ยครับเกิดดับรวดเร็วมากแล้วก็ในชีวิตประจำวันก็ เยอะมากไม่สามารถที่จะนับได้หมดว่า ทั้งรูปธรรมนามธรรมเนี่ยอะไรที่ดับไปแล้วบ้างซึ่ง ซึ่ง เป็นสิ่งที่ยากที่จะเข้าใจว่าจริงๆเนี่ยสภาพธรรมะจะเกิดทีละหนึ่งเนี่ยก็ต้องเป็นปัญญาอีกระดับอย่างที่ท่านอาจารย์บอกฮะ
ค่ะ เริ่มเห็นความลึกซึ้งและความยากนั่นคือปัญญา ถ้าคิดว่าง่ายก็ไม่ใช่ ถ้าคิดว่าไม่ลึกซึ้งก็ไม่ใช่ ถ้าคิดว่าจะทำเองให้รู้ก็ไม่ได้ ผิดหมดค่ะเพราะฉะนั้นรู้ถูกต้องตามความเป็นจริงว่ายังไม่ได้รู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏที่มีจริงๆ
ดังนั้นปัญญาที่เป็นปัญญาที่ไม่ใช่เรานี่คืออย่างไรครับท่านอาจารย์
ค่ะถ้าไม่มีเหตุที่จะให้ปัญญาเกิดปัญญาเกิดได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ใช่เราใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ แต่ในขณะที่ฟังแล้วเข้าใจเนี่ยครับ ทำไมถึงยังเป็นรู้สึกว่าเป็นเราเข้าใจครับท่านอาจารย์
คนละขณะหรือเปล่าขณะที่เข้าใจ
ครับ
จะเป็นเราได้ไหมเพราะเข้าใจว่าไม่มีเรา
คนละขณะครับ แต่ความรวดเร็วของสภาพธรรมะที่เกิดเนี่ยครับท่านอาจารย์จึงเหมือนกับว่า เราคิดเราพิจารณาเราเข้าใจครับท่านอาจารย์
บังคับให้ไม่ใช่เราคิด ไม่ใช่เราพิจารณา ให้รู้ว่าเป็นธรรมะได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ค่ะ เราแสดงความเป็นอนัตตาตั้งแต่ต้น แต่การพิจารณาไตร่ตรองไม่พอที่จะมั่นคงว่าไม่ใช่เราเลยแต่ถ้ามีความเข้าใจค่อยๆมั่นคงขึ้นว่าไม่มีเราก็จะเข้าใจสิ่งที่กำลังฟังไม่ว่าจะเป็นอะไรว่าไม่ใช่เรา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดทั้งสิ้นแต่เป็นลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งสามารถที่จะค่อยๆเข้าใจจนถึงการประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะแต่ละหนึ่งได้ มิฉะนั้นการฟังก็ไม่มีประโยชน์ แต่ประโยชน์ของการฟังอยู่ที่พิจารณาไตร่ตรอง แม้ว่ายังเป็นเรา แต่ก็เริ่มเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยว่าสิ่งนั้นจะเป็นเราไม่ได้ แต่ตราบใดที่ไม่ประจักษ์ลักษณะจริงๆของสภาพธรรมะ ขณะนั้นก็ไม่สามารถที่จะละการยึดถือสิ่งนั้นว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิสังฆัง สารนัง คัจฉา มิ